แบบซีนขี้มา
มีขี้เหรอ
ผมไม่มีคุณมีไหม
เรื่องขี้เหรอมันก็มีแต่ว่าผมว่าทุกคนก็เคยฟังอะไรห้องน้ำ3ห้องกันเนาะ
ลองเล่าไปเล่าไปขำๆ เอา
คุณไล่ไม่ถูกอะ ว่าห้องไหนเข้าก่อน
ยิ่งเข้าผิดยิ่งมันจะหา
เดี๋ยวก่อนนะมันเข้าคนละห้องด้วยเหรอ
อ๋อไม่มีอ่ะลอง
อ๋อมันมีคนเข้าซ้ายขวากลางเต็มทั้ง3ห้องก็
ห้องน้ำด้วยกันไหม
ห้องซ้าย
โอ้โหมีสามห้อง
ห้องกลางห้องขวา
ห้องซ้ายกลางขวา
ไอ้ข้างๆเนี่ยแม่งก็ถามกันเลย เป็นไรตาย
ครับครับ ครับครับ ต่อ
เป็นไรตายอ่ะ ขับรถแหกโค้งครับ
โอ้โห
โอ้โหตายยกครอบครัวเลยเนี่ย
โอ้โหสะเทือนใจ
ก็เศร้าเขาก็สะเทือนใจแล้วลูกเมียรออยู่ข้างนอกครับผมปวดขี้ก็มาเข้าอะไรไอ้ห้องขวาก็ตะโกนถามมาห้องซ้ายแล้วพี่ล่ะเป็นไรตาย พี่ล่ะเป็นไรตาย
ครับ
เขาก็บอกว่าผมอ่ะ ก็โดนรถชนนั่นแหละครับ
โอ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ย
ก็คาดว่ามันน่าจะเชื่อมกัน
เฮ้ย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 
แล้วก็ถามห้องกลางอ่ะอ้าวแล้วพี่ห้องกลางล่ะครับ พี่เป็นไรตาย พี่ห้องกลางตอบว่า
มาพร้อมกันทุกคน
กูไม่ได้ตายกูมาขี้
ขอบคุณทุกคนที่เล่นมุกนี้ให้เรา
ดูก่อนนะครับ
ยืนเดี่ยว สแตนอัพคอมเมดี้